ทีนี้ลำเอียง ลำเอียง โอ้โห สา ธุ สะสมของทำเงินถวาย เป็นบุญกุศลนะ
ปวงครูบาอาจาริยังขอวันทนังจิตตั้งน้อม ยกยอพระคุณทูลเทินถึงเก้ากระหม่อม ให้แสงพระธรรมล้อมถึงจอมเกศา เราสาธุชนเราทุกคนพร้อมหน้า ทั้งปวงศิษยาต่างมาด้วยใจ ทั่วไทยเหนือกลางใต้อีสานเชื่อมศรัทธาสัมพันธ์มั่นในความดี พระคุณเจ้า จอมเมาลีจำรัดเปลืองรัศมีเป็นที่เลื่อมใส
ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะเนี่ย ฮะ โอ้โห ต้องขัดใจแล้ว รับความ ไม่อยากรับเลยนะเนี่ย มันไม่เหมาะสมเลยนะถือว่า นะ ปู่เป็นคนเสียสละอยู่แล้ว นะมาอีกแล้วนะ เอาไหม
สาธุ สาธุ
มา นี่วาระสุดท้ายเลยเกือบไม่ได้
สาธุ
ทองกำลังลงตอนนี้ ลูกศิษย์ลูกหา หรือครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ สิ่งที่ได้ทำไม่ได้คนหยิบยื่นให้หรอก นะเราสร้างเองเหตุนี้เนาะ
ที่ เป็น ร่มโพธิ์ร่มไทรให้ ลูกให้หลานให้แม่เจิ้น แม่ชีเจิ้นเท่าซุมื้อ
อนุโมทนากับทุกๆคนทุกๆท่าน ที่มีส่วนในครั้งนี้ ขออนุโมทนาค่ะ
วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม ปุงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นังพระกลางกังเกิงบ่เลิงอยู่ผู้วางสมยังโอรังคาธาตุโยพสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนความการญาณสัมโพธิญาพระสมพีสกาพระสัพพยุตตยาถ้วยพุงขาจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม่นอมขาบยอวายขอได้เปิงเข้าเถิงพระนิรพานขอสัพพยานพระเป็นจังหวาทัชัดทัชัยยาไสซองให้มุนสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่าน